มีคนเข้ามาทำร้าย มีไม้มีมีด แต่เรามีแค่เสื้อกับกระเป๋าจะป้องกันยังไง วันนี้มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ tutorial ในวันนี้วานจะมาสอนวิธีการป้องกันตัวด้วยอุปกรณ์ง่าย ๆ ค่ะ ก็คือมีกระเป๋านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป้กระเป๋าผู้หญิงแบบสะพายข้างๆนะคะ แล้วแบบมีขนาดประมาณแบบอาจจะเล็กกว่านี้ไม่ต้องใหญ่มาก นี่วานเป็นถุงผ้าถุงผ้าใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็เสื้อกันหนาวค่ะ หรือเสื้อแจ็คเก็ตก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้ยังไงนะคะ อุปกรณ์เหล่านี้ไปดูกันเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มีคุณครูชิโนะนะคะ มาช่วยเช่นเดิมค่ะ คุณครูชิโนะจะเป็นคนจับมีดจับไม้มาตีวานนะคะ เราไปดูท่าแรกกันเลยนะคะท่าแรกนะคะ วานมีกระเป๋าใบเดียว เดินเล่นอยู่นะคะสะพายกระเป๋าอาจจะเป็นถุงผ้าก็ได้นะคะ ถ้ากระเป๋าใครแบบว่าสามารถถอดออกมาได้ ก็อย่างนี้เลยแล้วเอามาจับลักษณะนี้นะคะ ทีนี้วันลองในแบบที่แบบว่ารวดเร็วก่อนคือวานกระเป๋าสะพายยาวแล้วแบบไม่ได้เอาไม่ได้ถอดออกมาจากไหล่นะคะครูชิโนะก็จะเดินมานะคะ ถือมีดมาด้วยนี่ครูชิโนะมีมีดในมือนะคะครูชิโนะจะแทงมีดใส่วานนะคะฮึบ วันจะเอากระเป๋า มาบังไว้เห็นไหมอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามีกระป๋องกระเป๋ามีเป้มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือพอเราเห็นมีอาวุธแล้วรีบถอดออกมาถือไว้เลย เพราะว่าอะไรมันสามารถช่วยกันไม่ให้เราบาดเจ็บได้นะคะเพราะว่าถอดกระเป๋ามาถือไว้ละวันจะไม่ได้ถือยุ่ยๆอย่างนี้นะมันจะถือกลางอย่างนี้พยายามดึงกระเป๋าให้ตึงๆเข้าไว้นะคะ ตึงเลยคือเดี๋ยวดึงสองข้างให้มันกระจายออกมาจากกันนะคะ มันจะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะคูชิโนะนะคะมวยไก่นะคะคูชิโนะฟันมาปุ๊บอย่างนี้เห็นไหมเราก็จะอย่างนี้ได้เลยนะคะเราอาจจะเอากระเป๋าช่วยเบี่ยงมือเขาออกอย่างนี้ด้วยก็ได้ นะคะอ่ะเดี๋ยวขอดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะคูชิโนะยืนฝั่งนี้นะคะคูชิโนะแทงมีดมาฮึบ ป้างเห็นไหมทีนี้เราสามารถเบี่ยงตัวกระเป๋าเนี่ยบิด เห็นไหมบิดเพื่อ เบี่ยงมือเขาออกไปก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าพวกเนี้ยเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสจะ อาจจะทำคลิปแยกเพิ่มนะคะ เพราะว่าอาจจะยากไปหน่อยนึงนะคะ แต่จริงๆหลักการมันก็คือการหมุนเป็นวงกลมนั่นแหละเหมือนเราเหวี่ยงเป็นวงกลมอ่ะแล้วก็แค่เอากระเป๋ากัน แล้วก็บิดเป็นวงกลมเพื่อให้เขาไปอีกทางหนึ่งพยายามทำให้แขนเขาเนี่ยมันหมุนไปข้างหลังนะคะอย่าให้แขนเขาหมุนมาข้างหน้าเพราะว่าหมุนมาข้างหน้าเราก็ยังอันตรายเหมือนเดิมเพราะว่าตรงเนี้ยหมุนมาตรงเนี้ยมือข้างนี้เขาก็มีมือข้างนี้ยิ่งใกล้ๆเราก็ยังทำร้ายเราได้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้นอกจากท่าที่เขาตีตรงแล้วนะคะ แทงตรงแล้วเขามีแทงข้างด้วยคุณชิโนะแทงข้างนะคะ โอเคเฮ้บป่าเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมีดเกือบโดนมาแล้วนะ เห็นป่ะแต่ว่ามีกระเป๋าบังไว้นะคะ คือถึงเราไม่เอากระเป๋าชนกับมีดเราโดนแขนเขาอย่างเงี้ยเห็นป่ะ ก็ยังกันไม่ให้โดนเราได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้ากระเป๋าใครยาวๆแล้วเราสามารถเอากระเป๋ารวบแขนเขาอย่างเงี้ยพลิกได้เลยนะคะเนี่ยบิดยังไงก็ได้เห็นไหมลักษณะนี้นะคะ เพื่อช่วย save ไม่ให้เราบาดเจ็บนะคะและนี่ก็คือท่ากับกระเป๋านะคะ ทีนี้นอกจากมีดถ้าเกิดเขาถือพวกไม้ล่ะทำยังไง เหมือนกันเลยเดี๋ยวเรามาดูท่ากันค่ะ ตอนนี้ครูชิโนะเปลี่ยนจากมีดเป็นไม้แล้วนะคะครูชิโนะจะเอาไม้ตีหัววานนะคะ ปกติเขาก็จะตีแบบเนี่ยประมาณนี้ลงที่หัวนะคะ คือแต่ละคนตีไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องสังเกตมือเขากับไม้เขาดีๆนะคะ ทีนี้เหมือนเดิมมันมีกระเป๋าใบเดียวนะคะชิโนะเซนเซฮิต ปึ๊บเห็นไหมวานก็จะกระเป๋าเนี่ยมันรับแทนหัววานนะคะ ถ้าใครเยื่อไม่สุดอย่างนี้ไม่เป็นไรอยู่ประมาณนี้ก็ยังรอด เพราะว่ามันเป็นไม้ไม่ใช่มีดนะคะ บางทีมีดมันอาจจะมีติ่งติ่งมีดยื่นออกมาอย่างเงี้ยอาจจะอันตรายเนาะแต่นี่ไม้มันอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเค โมอิไกแน่ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมอย่างนี้ได้นะคะ ดันสุดแขนเลยนะคะ แล้วอาจจะผลักออกก็ได้ หรือบิดไป ก็ได้นะคะ โอเค ต่อไปครูชิโนะจะตีเข้าที่ด้านข้างวานนะคะใช่ อ่าเห็นไหมอย่างเงี้ยเราก็รับด้วยกระเป๋าไว้นะคะ ก็ save เราระดับหนึ่งนะคะ ค่ะและนี่ก็คือท่าป้องกันตัว ด้วยกระเป๋านะคะ แต่จะบอกว่าท่าเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นท่าที่มาจากการใช้มือเปล่า ป้องกันตัวเนาะวานแค่เพิ่มอุปกรณ์เข้ามาเพื่ออะไรเผื่อบางคนใช้มือเปล่าป้องกันตัวไม่เป็น ไม่เคยฝึก อย่างน้อยมีอุปกรณ์ช่วยนะคะ กระเป๋ามันใบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันหนา มันก็ช่วย save เราได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้เราลองมาดูว่าถ้าไม่มีอุปกรณ์จะทำยังไง มาลองดูกันนะคะคุชิโนะเซนเซค่ะ สมมุติว่า ใครที่เล่นเทควันโดอาจจะเป็น high block เนาะหรือคนที่เล่นคาราเต้มาก็ทำ high block เป็นเหมือนกัน หรือว่าท่าของอากีฬาอื่นๆนะคะ เราจะมีการยกแขนขึ้นบังหัวลักษณะนี้นะคะชิโนะเซนเซฮิตนะคะปักเห็นไหมเราอาจจะบล็อกอย่างนี้นะคะ มือนึงช่วยจับไว้นะคะ เราสามารถเบี่ยงมือเขานะคะ อย่างนี้ได้นะคะ หรือเราเหวี่ยงกลับลักษณะนี้ได้ นะคะ คือได้สองทางเลยนะคะ โอเคค่ะมวยไก่นะคะมวยไก่ป้างอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมอย่างนี้ก็ได้เมื่อกี้นี้วานจับอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้วานจับอย่างนี้ละ อันนี้นะคะ อันนี้เรียกว่า X block นะคะ X block ป้องกันนะคะชิโนเซมวยไก่ อันนี้ X block เห็นไหม X block เสร็จมันเบี่ยง ไปข้างหลังเขาอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็สามารถเอาไม้เขาออกมาได้ ตีคืนได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ต้องเรื่องสอนละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะเอาล่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวอันเนี้ย วันตัดไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ จะได้ทุกคนจะได้เรียนให้ละเอียดกว่าเดิมนะคะอ่ะเราดูอุปกรณ์ที่สองกันดีกว่าก็คือเสื้อค่ะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือเสื้อนะคะ ซึ่งวันนี้เสื้อวันเอาตัวบางๆมา เหมือนแจ็คเก็ตแบบว่ากันลมทั่วไปนะคะ คือเราอาจจะไม่มีกระเป๋า เรามากับเสื้อ มีผู้ร้ายเดินมาหาเราเห็นผู้ร้ายแล้วรีบถอดเสื้อเลยนะคะ แล้วก็ ดึงให้มันตรงๆอย่างนี้นะคะ เหมือนเป็น ไม้พองเห็นไหมทีนี้คูชิโนะไนฟ์นะคะคูชิโนะแทงมีดมาเหมือนเดิมนะคะไนฟ์นะคะก็มา ปักเห็นไหมเราก็เอาเสื้อเราเนี่ยกันแทงแต่ทีนี้ด้วยความที่เสื้อที่เรากำอย่างเงี้ยมันจะเล็กกว่ากระเป๋า ฉะนั้นพยายามยืดสุดแขนเลยนะ อย่าให้เขาเข้ามาใกล้แล้วเพราะเขาใช้มีดนะคะ คือถ้าเขาจับมีดลักษณะนี้สังเกต อย่างนี้นะคะ เวลาที่เราบล็อกช่วงนี้มีดเข้ามาหาเรา แต่ถ้าใครจับมีดช่วงนี้บล็อกก็ไม่เป็นไรมันก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมฉะนั้น ดูตามสถานการณ์ระวังว่าเขาจับมีดลักษณะไหนโอเคค่ะ โอเคโมยไก่ ฮัดปังเห็นไหมอย่างนี้นะคะ แล้วเราสามารถใช้เสื้อเนี่ย มัดแขนเขานะคะม้วน อย่างนี้ได้ นะคะ ประมาณนี้อ่ะดูใหม่นะคะ โมยไก่ยังไงชิมัสนะคะ slowly นะคะคุชิโนะโอ forward นะคะป้างนะคะ เราสามารถเอาเสื้อเนี่ยหมุนเห็นไหมจับนะคะ หมุน ได้เห็นไหมคือเราใช้มือเราเนี่ย กำเสื้อสองข้างบังคับเขาได้นะคะ ยังไงก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะ หรือถ้าใครเสื้อแจ็คเก็ตหรือเสื้อกันหนาวหนาๆเลยอ่ะ อาจจะใช้เสื้อ จับเหมือนกระเป๋าก็ได้ คือไม่ต้องมาจับไม่ต้องจับอย่างนี้เหมือนวานนะคะชิโนะโอเนไงชิมัสมวยไก่นะคะเฮ้บปะอย่างนี้นะคะ อาจจะบางทีอาจจะแทงเข้ามาในเสื้อเลยก็ได้ อย่างเงี้ย แต่คือเรามีเสื้อหนาๆบังไง แต่ถ้าใครเสื้อบางก็ทำเหมือนวานก็คือทำแค่นี้พอนะคะ ทีนี้คูชิโนะมาข้างๆนะคะใช่เหมือนกันเห็นไหมข้างๆเหมือนกัน ทีนี้ข้อควรระวังของด้านข้างนะคะ เดี๋ยววานจะหันหลังให้ดูคูชิโนะโคเดสนะคะ สมมุติว่า คูชิโนะแทงข้างนะคะ อย่างนี้ ถ้ามันไม่ขยับเลย อันตรายเห็นไหมทีนี้วานต้องเหวี่ยงตัวเองออกโอเคมวยไก่ปะเห็นไหมคือวานจะมีการ เบี่ยงตัวหลบเขาโอเคมันยังไงใช่ไหมเฮ้ย ปะเห็นไหมคือเราจะไม่ยืนนิ่งๆ แล้วก็ อย่างนี้เข้าไปนะคะ ตายนะคะ จะบอกให้นะคะ โอเค ทีนี้ดูใหม่นะคะคูชิโนะแทงมีดมาเฮ้ย ป้าเห็นไหมมันก็จะเบี่ยงตัวหลบหลบมีดแล้วก็เอาอันเนี้ยช่วยบังไว้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการในการป้องกันมีดนะคะ แล้วไม้ล่ะทำยังไงทำเหมือนกันเลยค่ะมาดูกัน ตอนนี้ครูชิโนะมีไม้นะคะทำเหมือนกันเลยครูชิโนะฮิตนะคะเฮึบเฮึบนะคะ พยายามบล็อกให้ได้ช่วงประมาณต้นต้นโคนๆเขาคือช่วงมือหรือช่วงนี้นะคะอย่าไปบล็อกปลายอย่างนี้นะคะบล็อกปลายอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเขาก็จะปึ๊บมาตีหัวเราเหมือนเดิมนะคะ มันหลุดนะคะอ่ะด้านข้างเหมือนกันครูชิโนะนะคะข้างๆนะคะข้างๆฮึบ ปังเห็นไหมเหมือนกัน เบี่ยงตัวเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ยืนนิ่งๆแล้วก็อ่ะตีมาเลยค่ะแล้วก็แบบอย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่เอานะคะ จะอยู่อย่างนี้นะคะ โอเคคุชิโนะอาริกาโตโกไซมัส นี่ค่ะ และนี่ก็คือท่าง่ายๆในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่าป้องกันตัวด้วยกระเป๋าแล้วก็เสื้อนะคะ คือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดกระเป๋าใบเล็กล่ะ หรือแบบเออเสื้อตัวใหญ่เกินกำไม่ได้อะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่วันบอกถ้าเสื้อตัวใหญ่ก็ให้ทำเหมือนกระเป๋าเหมือนใบที่วันมีนะคะ ถ้าเสื้อใครหนาๆเลย ยิ่งดีมันยิ่งป้องกันตัวเราได้ดีขึ้นนะคะ หรือกระเป๋าใครใบเล็ก ก็คิดซะว่ากระเป๋าใบเล็กเนี่ยเป็นเหมือนเสื้อตัวเล็กของวานนะคะ แค่เอามาป้องกันบล็อกช่วงข้อมือเขา กันไม่ให้เขากระแทกโดนเรา ไม่ให้เขาแทงโดนเราประมาณนั้นนะคะมันก็คิดว่าทุกคนคงจะพอจะเอาไปฝึกกันได้เนาะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะ กด subscribe ไว้ติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ